สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคาร หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับใครสนใจหาเงินออนไลน์ผ่านมือถือเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็จะมาหาเงินออนไลน์ทุกคนนะสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารแล้วก็สอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานั่นเองนะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะมีชื่อว่า S World นั่นเองนะครับผมนะนี่คือเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็คือเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกม แล้วก็เกี่ยวกับการทำภารกิจรายวันนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นเลยให้เราไปที่เมนูกระเป๋าตังตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะทำการสมัครสมาชิกก็คือโดยการล็อกอินเข้าใช้งานนะครับผ่านบัญชีของ Google หรือ Gmail นะครับเมื่อเราสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ split ของฉันเลยนะเพื่อที่ว่าจะให้มันขุดให้เราจะให้มันหา เหรียญให้กับเรานะครับ split ของเราตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆ ก็คือจะเป็นอันนี้นะที่เป็นพีทนะ ส่วนข้างล่างนี้ X Split ตรงนี้คือเราต้องเข้ามาซื้อนะครับ โดยการซื้อตรงนี้เราไม่ต้องลงทุนนะ เราก็ไปให้ตัวนี้มันขุดเหรียญบิวให้กับเรานะ พอตัวนี้ขุดเหรียญบิวให้กับเราเสร็จเราก็สะสมให้ได้สักพักหนึ่งนะ แล้วก็ไปขายนะ ไปขายที่เมนูกระเป๋านะครับ อ่ะ ตอนแรกเราได้เหรียญบิวมา แล้วก็ไปขายเป็นเหรียญ USDT พอเราได้เหรียญ USDT ประมาณ 15 ดอลลาร์นะครับ เราก็มาซื้อเหรียญ World นะ นี่ทุกคนนะเหรียญ World หรือ X นะ แต่ว่าเรามาดูด้วยว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่า เราก็กดคำว่าบวกนะ ตรงนี้นะครับยังไม่ใช่โปรโมชั่นนะ ปกติจะอยู่แค่ 200 X เองทุกคนนะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาเป็น 300 แล้วทุกคนนะ ราคาขึ้นเนาะ เราก็ลองมาสะสมแล้วก็มาตรวจเช็คดูถ้าราคาลงเมื่อไหร่เราก็มาซื้อนะครับผมนะตอนนี้ก็ถ้าราคาเหรียญ X นะประมาณเท่าไหร่มาดูกันนะถ้าเราจะซื้อนะครับ200 3 200 ปกติก็คือจะอยู่ที่ 14.56 ดอลลาร์เนาะ 14.56 ดอลลาร์เท่ากับกี่บิลนะครับ ก็มาดูเหรียญบิลต่อนะ อันนี้เหรียญบิลนะครับผมนะ 14.56 นะ ถ้าเราซื้อเป็น 14จุด15 เลยแล้วกันเนาะ ต้องมีเหรียญบิลประมาณ 123,966 บิลนะ ก็จะสามารถที่จะมีโอกาสซื้อ สักเหรียญ X Speed ได้นะ ตรงนี้มันก็จะขุดเหรียญ X ให้กับเรานะครับ ตรงนี้สัตว์เลี้ยงข้างบนจะขุดเหรียญบิลให้กับเราทุกคนนะเราก็กดเข้ามา เราก็กดคำว่าอัปเกรดทุกคนนะ จากนั้นเราก็จะได้ gem มานะครับ อันนี้คือ gem นะที่ทางสัตว์เลี้ยงของเราได้ทำการขุดไว้ทุกคนนะ เราก็สามารถที่มาซื้อได้นะ ตอนนี้ผมมี gem อยู่ทั้งหมด 20.82 billion นะซึ่งเราต้องใช้ 17.69 billion ในการซื้อ gem ในการซื้อสัตว์เลี้ยงเลเวล 17 นะครับกดเข้าไปเลยเนาะ เลเวล 15 ทุกคนขออภัยนะครับนี่ทุกคนได้มาแล้วทุกคนเนาะตรงนี้นะครับเราก็นั่งมาผสมกันนะปั๊บให้เป็นเลเวล 16 17 18 19 พอได้ 19 19 ก็กลายเป็นเลเวล 20 ก็คือเลเวลสูงสุดนะโบนัสที่เราได้อยู่ที่ 38.90 ก็จะเพิ่มขึ้นทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะในส่วนคลิปนี้นี่ทุกคนนะ แล้วก็ผสมปั๊บ17 ใช่ไหม18 19 นะครับดีทุกคนนะ พอ 19 ปั๊บนะลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะ 38.90% นะ 38.90% เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ทุกคนนะ 38.90% นะมันจะเพิ่มขึ้นทุกคนหลังจากที่เราอัปเกรดไปปั๊บนี่ทุกคนนะอันนี้ได้เป็นอัปเกรดเป็นเลเวลที่ 20 แล้วทุกคนราชาสัตว์ 2 ดาวด้วยกันนะก็อันนี้ก็คือเพิ่ม 5.10% กลายเป็น 44% ต่อทุกคนนะกดว่าเล่นเกมต่อเลยนี่ทุกคนเห็นไหมจาก 38 เป็น 44 ทุกคนนะกดเข้าไปใหม่นะครับนี่ทุกคนนะ 44% แล้วทุกคนนะซึ่งเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญบิลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะต่อมาเราก็ต้องไปสะสมนะเหรียญบิลเราต้องสะสม gem ต่อเพื่อที่ว่าจะมาซื้อนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่อไปนั่นเองนะครับเอาไว้ในการอัปเกรดต่อไปนั่นเองนะครับผม ต่อมาทุกคนนะให้เรามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็มาที่กล่องของขวัญนะครับผมนะกดเข้าไปที่กล่องของขวัญได้เลยนะกดเข้าไปแล้วนะครับเราก็นี่คือเราไปรับคริสตัลเมื่อกี้ในสัตว์เลี้ยงก็ทำภารกิจวันนี้สำเร็จก็คือรับเป็นเหรียญบิลได้เลยนะครับ 2.33 บิลด้วยกันนะครับต่อมาก็มีส่วนร่วมในการแบ่งปันผลกำไรนะกดคำว่าทำเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับกดคำว่าเข้าร่วมปันผลงวดนี้ทุกคนนะกดเข้าไปเลยนะแล้วก็กดบริจาคไปผมบริจาคแค่หนึ่งเองทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนอันนี้ก็คือมีระดับที่ทุกคนนะระดับบริจาคทุกคนเห็นไหม โอ้เยอะมากทุกคนนะ ระดับบริจาคนะต้องการ 99 ต้องการ 999 นะอันนี้คือระดับบริจาคที่ คนเขาบริจาคเยอะทุกคนโอ้โหอันนี้อันดับที่1เลยทุกคนนะ รับบิลเยอะมากตรงนี้ทุกคนนะคือเราต้องหาบิลเพิ่มนะถ้าเราจะบริจาค 99,999 บิลนะ ผมลองดีกว่าเนาะลองเสี่ยงดีกว่าทุกคนนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณกี่บิลอ่ะ มีอยู่ที่ 3,000 กว่าใช่ไหมเมื่อกี้มี 10,000 กว่าทุกคนนะเดี๋ยวเราลองบริจาคเยอะนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้ก็คือทำภารกิจด้วยการแบ่งปัน ทางแชทนะเดี๋ยวผมขอทำภารกิจนี้ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะกดรับไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้คือเป็นการหมุนสปินเมื่อเราทำภารกิจรายวันสำเร็จนะครับเราก็สามารถที่จะมาหมุนสปินได้ปกติก็ได้น้อยแหละตรงนี้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะไปที่การบริจาคเมื่อกี้ใหม่นะครับเพราะว่ามีการอัปเดตใหม่ด้วยนะผมก็เพิ่งรู้แหละตรงนี้นะครับกดที่อันนี้คือขอรับปันผลก่อนนะปันผลของรอบที่แล้วทุกคน นี่ทุกคนนะ เอานี้อันนี้ขอบริจาคใหม่ได้ไหม อ๋อมันไม่ขึ้นแล้วทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วทุกคนเมื่อกี้เขาขึ้นในส่วนของอันดับผู้บริจาคอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วทุกคนนะ ถ้าผมบริจาคทั้งหมดอะ ได้ไหม ถ้าบริจาคทั้งหมดจะได้อะไรหรือเปล่า ค้นหามันเมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เลยตรงนี้ทุกคนก็คือกดคำว่าตรงนี้เผื่อใครอยากรู้นะแบ่งปันผลประโยชน์อย่างไรเท่าเทียมกันการลงบิลยิ่งเยอะและอันดับก็จะยิ่งสูงขึ้นอ๋ออันดับจะยิ่งสูงขึ้นคุณยังได้รับผลกำไรเวิร์มากขึ้นด้วยแสดงว่าถ้าเราบริจาคเยอะนะเราก็จะได้เหรียญเวิร์มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้บริจาคระดับเลเวลที่1ทุกคนนะ เลเวลที่สูงสุดก็คือเป็นเลเวลที่5หรือเปล่าเลเวลที่6นะ อันนี้คือเลเวลที่6นะครับเป็นเลเวลที่สูงสุดนะครับผมนะ แล้วก็เขาก็จะบอกนะในส่วนของเงินนะที่จะได้รับทุกคน ขอดูที่เลเวลที่6ก่อนนะครับ เลเวลที่6นะครับอันดับที่1ทุกคนนะได้มาประมาณนี้เลยเนาะก็คือเขาจับฉลากหรือเปล่า ดูอันดับงวดนะครับเป็นอันดับรางวัลนะคนที่จะได้เหรียญ X นั่นเองนะเหรียญ X หรือเหรียญ World นะซึ่งมีมูลค่าสูงนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนนะไป บริจาคระดับล่างดีกว่าระดับนี้ก็ยังได้ประมาณ13บิลก็ยังดีอยู่นะไอ้13เวอร์นะตรงนี้ก็มีการบริจาคเท่าไหร่ ถ้าอันนี้ล่ะ ต้องการ9ต้องการ99อันนี้ไม่ต้องการนะคุณเข้าร่วมระดับนี้อยู่ตอนนี้เราอยู่ในระดับนี้นะที่เขาเขียนไว้ทุกคนเห็นไหม ถ้าอันนี้ล่ะ ได้เยอะอยู่นะ อันนี้คือต้องเป็น99นะครับผมอันนี้ต้องเป็น999อันนี้ก็1,999นะครับสนใจอันนี้มากกว่านะเดี๋ยวผมจะลองแล้วกันเนาะ ลองเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆทุกคนนะถ้าหากว่า มันอะไรยังไงก็จะได้บอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนี่ทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ในระดับนี้นะการบริจาคนั้น 11,915 บิลด้วยกันที่ผมบริจาคไปนี่ทุกคนนะก็อยู่ในระดับนี้อยู่นะ ระดับที่5ทุกคนนะที่ผมบริจาคไปนะเพราะว่าระดับที่6นั้นต้องมีขั้นต่ำประมาณ 90,000 กว่าทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในระดับนี้นะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าดูอันดับโบนัสงวดนี้นะกดเข้าไปดูนะ เข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับอันดับของเรายังไม่ขึ้นทุกคนนะ ตอนนี้อันดับที่1นะครับก็คือขึ้นชื่อเลยนะอันดับที่1นะไททันอัลฟานะครับนี่ทุกคนอันดับ1แล้วก็รางวัลสุ่มนะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าเราต้องบริจาคอีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะขึ้นติดอันดับเหมือนพวกเขาเหล่านี้ทุกคนนะ จะได้มา100กว่าบิลนะครับที่เขาเขียนไว้เมื่อกี้นะ100กว่า x นะ100กว่า x เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมซื้อนะ120 x นะเท่ากับ8ดอลลาร์เลยทุกคนโอ้เยอะมากทุกคนนะ8ดอลลาร์เลยอ่ะ ถ้าเหรียญบิลล่ะ ถ้าเหรียญบิล8ดอลลาร์เท่ากับกี่บาทอะเท่ากับเท่าไหร่8ดอลลาร์ 60,000 กว่าทุกคนนะเมื่อกี้เราบริจาคไปประมาณ1ดอลลาร์1ดอลลาร์กว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ประมาณ 1.12 นะครับ1.2 ไหม 1.3 เมื่อกี้นะ 1.5 เมื่อกี้เราบริจาคประมาณ 1.4 ดอลลาร์ทุกคนนะ ถ้าจะให้ได้อันดับที่1นะครับโอ้โหต้องบริจาคมากกว่านี้ทุกคนนะถึงจะได้รับเหรียญเวอร์นะครับเป็นเหรียญที่มันหายากทุกคน โอเคตอนนี้เงินก็เหลือเพียงแค่107 บาทเพราะเมื่อกี้เราบริจาคประมาณ50กว่าบาททุกคนนะ โอเคประมาณนี้เลยนะมีการอัปเดตใหม่ในส่วนของการบริจาคด้วยนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เราหาเกมที่เราอยากเล่นได้เลยนะครับตอนนี้ เกมนะครับก็จะมีเกม ที่มันต้องใช้เหรียญบิวนะแต่ว่าผมเหรียญบิวผมหมดแล้วนะหมดแล้วตอนนี้ก็จะลองเล่นเกมนี้ดูนะ chup.io นะครับผมนะเกมนี้เราเล่นไปนะจะได้อะไรเราจะได้ในส่วนของ เหรียญเวิลเหรียญบิวนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้คือมันกำลังจับเวลาอยู่นะครับถ้าหากว่ามันจับเวลาครบตามกำหนดที่มันวางไว้เราก็จะได้เหรียญบิวเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องสัมผัสหน้าจอตลอด เวลาที่เล่นเกมนี้นะครับเราจะเปิดทิ้งไว้ไม่ได้นั่นเองนะครับในส่วนของอันนี้นะ กด Battle เลยนะครับผมอันนี้เลยนะI want ต้องดูวิดีโอเหรอไม่ดูดีกว่านะครับผมนะตามนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเกมนี้ก็ไม่ต้อง ไปเครียดไปกังวลอะไรว่าเราต้องเล่นผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าเกมนี้นะครับก็คือเป็นเกมที่ว่า เราเล่นไปขอแค่ มันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองคือมันจับเวลาให้กับเราทุกคนนะ นี่ทุกคนปาร์ตนี่ได้อะไรเอ่ยได้แหวนมาแล้วก็รองเท้าด้วยเหรอเมื่อกี้ มันคล้ายกับเกม Minecraft หรือเปล่าผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft นะ Minecraft นี่ทุกคน มีคนนี้เหรอนี่เหรอนี่เหรอนี่ทุกคนนะโอ้ได้มาแล้วนะครับผมนะ ไปหาต่อไปหาต่อมีตรงนี้เดี๋ยวเราหลบหนีก่อนทุกคนนะ เราค่อยๆไปนะครับมันกำลังสู้อยู่ทุกคนแทงหลังเลย แทงเลยแทงเลย แทงเลยแทงเลยทุกคนนี่ทุกคนนะ นี่3ตัว นี่ทุกคนโอ้ยคนนี้มีพลังเยอะอ่ะนี่ทุกคน2ตัวนี่นะ นี่ทุกคนนะ นี่นะครับ นี่ทุกคนโอ้โห ได้มาแล้วนะครับผมนี่ทุกคนนะโอ้นี่เป็น skill วิ่งเร็วนะครับนี่นะ อันนี้กล่องปริศนาเหรอ โอ้ยเอ้ยแกเข้ามาเหรอ เฮ้ย นี่ มันหนีไปนี่นะครับ โอ้ยรับมาแล้วนะครับผมนะ ก็นะครับตามนี้เลยนะเมื่อกี้น่าจะชนะแหละทุกคนนะ ก็ชนะไปนะครับมันก็มีผลอะไรหรอกนะเพราะว่ามันมีผลก็ต่อเมื่อเราเล่นไปแล้วก็ตรงนี้ตัวจับเวลามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบเราก็จะได้เหรียญบิลมานะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของเกมนี้นะครับผมนะใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะสนุกดีอยู่นะก็มาเล่นได้ตรงนี้นะครับผมต่อมาก็ มาดูนะวิธีการที่เราจะรับซองอั่งเปามารับเหรียญบิลเพิ่มทุกคนนะที่คำว่าเหตุสมบัตินะครับกดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะแล้วก็กดตรงนี้เลยนะตามที่เขาให้เรากดมานะครับ กดปั๊บมาได้มาอยู่ที่เกรด13บิลด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะถ้าเราจะอัปเกรดนะต้องไปหาค่าประสบการณ์ให้ได้อยู่ที่ 2,210 ตอนนี้มีอยู่ที่ 2,203 เองนะซึ่งประสบการณ์ตรงนี้ผมยังงงๆอยู่นะว่าเราต้องหาจากไหนบ้างนะในส่วนของค่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับผมนะก็เลย ไม่แน่ใจนะว่ามันต้องหาตรงไหนบ้างตรงนี้ทุกคนนะ ใครที่ทราบนะครับผมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมาจากการเล่นเกมแต่พอไปเล่นเกมไปนะบางเกมมันก็ไม่ขึ้นทีนะก็เลยงงอยู่ว่ามันต้องทำยังไงกันบ้างตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับวันนั้นเดี๋ยวเราไปดูการรับอั่งเปาดีกว่านะครับมาที่ขีด3ขีดนะครับแล้วก็จากนั้นมาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็โค้ดอั่งเปานี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับตัว 99EHP33 นะผมไม่สามารถขยายได้ทุกคนนะ ไม่เหมือนกับในเว็บไซต์อันนี้ในแอปพลิเคชันมันไม่สามารถขยายได้เนาะก็จดไว้เลยนะ 99EHP33 นะครับภาษาอังกฤษนั่นคือเป็นตัวเล็กนะครับผมแล้วก็กดแลกซองอั่งเปาทันที ได้มาอยู่ที่ 91.90 บิลด้วยกัน กดเข้าไปเลยนะแล้วก็ไปที่ประวัตินะครับอั่งเปานี้นะครับ ผมเป็นคนรับคนแรกเนาะโอ้ทุกคนเสียดายมากอั่งเปาครั้งที่แล้วทุกคนมีคนรับแค่71คนเองนะ ฝากเพื่อนๆนะไปกดแชร์ด้วยนะในส่วนของวิดีโอครั้งที่แล้วทุกคนนั้นเสียดายมากเพราะว่ามีอั่งเปาเหลือเยอะเลยทุกคนนะอันนี้เสียดายมากเลยนะครับเสียดายจริงๆเลยนะยังไงก็ตามแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนมารับอั่งเปาให้หมดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไม่จัดกิจกรรมนี้แจกต่อไปนะครับเผื่อว่าถ้าว่าไม่มีใครไม่รับตรงนี้นั่นเองมันก็จะสิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยนั่นเองนะครับผมนะก็นะครับฝากไปกดแชร์ด้วยตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับวันนั้นก็ประมาณนี้เลยในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะถ้าใครอยากถอนเงินก็มาที่กระเป๋าแล้วก็ไปแลกนะไปขายเหรียญทั้งหมดนี่เป็นเหรียญ USDT แล้วก็มาถอนที่ตรงนี้เลยนะครับถอนขั้นต่ำเพียงแค่ 0.1 ดอลลาร์เนาะซึ่งผมถอนล่าสุดนะครับวันที่1เดือน1นะครับ847 บาทนะครับเงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับทำดีแล้วโอเคทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ